เหตุผลข้อที่สองที่ทำให้เขาทำคอนเทนต์ได้ไม่สม่ำเสมอ ก็คือ กังวลว่าคอนเทนต์จะไม่มีใครสนใจนะคะ ในช่วงแรกยังไม่ต้องไปกังวลว่าคอนเทนต์ของเราเนี่ย อุ้ยจะต้องเป็นคอนเทนต์ที่แบบคนสนใจมากๆนะคะ ไม่จำเป็นนะคะ ให้เราเขียนหัวข้อให้มันน่าสนใจ พาดหัวให้มันน่าสนใจ และเราค่อยๆพัฒนาโดยการไป ถามคำถาม หรือไปดูเรื่องที่คนอื่นเขาถามหรือสงสัยเนี่ย แล้วเอาสิ่งนั้นเนี่ยมาเป็นหัวข้อคอนเทนต์นะคะ แล้วเราก็พูดไปก่อน แล้วเราก็ให้การสังเกตไปเรื่อยๆ ถามผู้ติดตามของเราไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะได้สิ่งที่เป็นคำถามเป็นปัญหาจริงๆของเขาเนาะ หรือบางคนมีการแบบดูแลลูกค้า มีคนที่เรา ให้เขาเรียกอะไรเนี่ยเป็นลูกค้าของเราอะนะคะ หรือเป็นคนที่เราแบบสมมุติถ้าดูแลเรื่องสุขภาพลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ย เราเทรนให้เขาอะ คำถามที่มักพบบ่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็หยิบมานะคะทำคอนเทนต์ได้เนาะ ซึ่งสิ่งพวกเนี้ยจะเป็นอะไรที่ ถ้ามีคนหนึ่งสงสัยเนี่ย ก็สันนิษฐานไปเลยว่าน่าจะมีอีกหลายๆคนที่อยากจะรู้เหมือนกันเนาะ ดังนั้นเนี่ยให้เราตัดความกังวลนี้ออกไปเลยนะคะ และเราทำคอนเทนต์โดย mindset เดียวกันกับที่พี่ปูเล่าเมื่อข้อที่แล้วเลยก็คือ เราเราทำในฐานะผู้ให้อะนะคะ เราเราออกมาพูดในในฐานะ อยากให้อยากแบ่งปันเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปกังวลว่าคนเนี่ยเขาจะ เหมือนมาว่าเราหรือแบบบางคนก็กลัวคนจะมาพูดว่าแบบเออไม่เก่ง สอนง่ายเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ยพี่ปูบอกได้เลยนะ เอ่อไม่ว่าคุณจะทำอะไรอ่ะก็จะมีคนทั้งชอบและไม่ชอบคุณอยู่ดี อ่ะนะคะ มีทั้งคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะคะ มีทั้งคนชื่นชมเฉยๆหรือไม่ชอบอาจจะแบบมีคอมเมนต์ไม่ดีมาอะไรเงี้ย ดังนั้นน่ะเราอย่าไปซีเรียสนะคะ อย่าไปอย่าไปซีเรียสกับตรงนี้มากนักนะคะ ถ้าคิดแบบง่ายๆเลยนะคะ ที่พี่ปูทำทุกวันเนี่ย นะคะทำแบบ ไอ จี นะทำคอนเทนต์ทำสรุปใช่ไหมทำไลฟ์เนี่ยทำคลิปต่างๆ พี่ปูทำเก็บเอาไว้ให้กับคนที่เขาจะสนใจในอนาคต ได้ดูก็คิดแบบนี้ก็ได้นะคะ